หูยังแว่ววังเวงเสียงเพลงปี่ อ้อยอ่อยอี อีอีอ้อยลอยลมผ่าน กาบกลอนแก้วเรียงร้อยถ้อยกังวาน เป็นตำนานวรรณคดีสีชาติไทย ดุจดวงแก้วดวงมณีมีค่ายิ่ง ประดับมิ่งประดับเมืองเรืองไสว สุนทรภู่ครูกวีเกริกเรียงไกร ประนมหัตถ์เทิดไว้ในใจชน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงคุณาพรชิงดวง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ดิฉันมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในการแสดงสุนทรพจน์เรื่องบรมครูกลอนสุนทรภู่ ท่านที่เคารพคะ ท่านคงมีความภาคภูมิใจเช่นเดียวกับดิฉันที่ได้เกิดมามีเลือดเนื้อ มีชาติเชื้อของความเป็นไทยเช่นเดียวกับท่านสุนทรภู่ รัตนกวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์กวีสามัญชนผู้เข้าถึงทุกชนชั้นทุกเพศทุกวัยในผืนแผ่นดินไทย ไม่เกินจริงเลยที่ดิฉันจะกล่าวเช่นนี้เพราะตลอดช่วงชีวิต เจ็ดสิบ ปี ของกวีสี่แผ่นดินท่านสุนทรภู่ได้รังสรรค์ผลงานวรรณคดีไว้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ เรื่อง แบ่งเป็นนิราศเก้าเรื่องนิทานคำกลอนห้าเรื่องอีกทั้งบทเสภา กลอนสุภาษิตสอนใจ บทเฮกล่อมและกลอนเบตเตล็ดอีกมากมายเขาโครงเรื่องสำนวนกระบวนกรก็ได้มาจากชีวิตที่พลิกผันประสบการณ์ที่มีทั้งทุกข์ทั้งสุขเคยได้อยู่เวียงวังจนกระทั่งไร้แผ่นดินอยู่ เมื่อเป็นชีวิตจริงก็อาจทุกข์ระทมแต่เมื่อมาเป็นวรรณกรรมก็ย่อมมีทุกรสมีความสนุกสนานและเป็นที่นิยมมาทุกยุคทุกสมัย สองร้อยกว่าปีที่ผ่านมาไม่มียุคสมัยใด ที่ผลงานของท่านจะไม่เป็นที่ประจักษ์แก่คนไทย ไม่ว่าสรรพสิ่งต่างๆหรือวันเวลาจะเปลี่ยนไป ดิฉันมั่นใจว่า ผลงานของท่านจะเป็นอมตะเป็นชั่วนิรันดร์กาล ท่านผู้มีเกียรติคะ มีสิ่งที่น่าสังเกตอีกประการหนึ่งคือ เหตุใดกวีหลากหลายท่าน ไม่ว่าในยุคใดสมัยใด ก็มิได้รับการยกย่องว่าเป็นครูกลอน เช่นท่านสุนทรภู่ จากการค้นคว้าศึกษาเอกสารทางด้านวิชาการ ทำให้ดิฉันสามารถตอบคำถามนี้ได้ว่า มหากวีท่านนี้มีกระบวนกลอนชั้นครู เป็นแบบอย่างให้แก่กวีรุ่นหลัง และท่านสุนทรภู่ยังเป็นนักปราชญ์ผู้ชาญฉลาด ท่านได้นำประสบการณ์ความรอบรู้ของชีวิต ที่มีทั้งสุขสมหวัง และทุกข์อย่างแสนสาหัส มาร้อยเรียงเป็นบทกลอนสอนใจได้อย่างทรงคุณค่า ท่านจึงได้รับเกียรติขนานนามว่า บรมครูกลอนสุนทรภู่ และความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของชาวไทยอีกประการหนึ่งคือ ผลงานเรื่องเอกของท่านสุนทรภู่ นิทานคำกลอนเรื่อง พระอภัยมณี ได้รับการตีพิมพ์ออกไปหลายภาษา เช่น ภาษาจีน ภาษารัสเซีย ภาษาญี่ปุ่นเป็นต้น ท่านสุนทรภู่ได้ประกาศกิตติคุณศักดิ์ศรีของมหากวีไทยให้